ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาปรารภเรื่องราวในหนังสือประวัติของพ่อปานต่อ เป็นอันว่าวันก่อนไปซ้ำกับวันก่อนโน้นเกือบเต็มหน้า เลยมานิดเดียว เป็นว่าตอนนี้ก็มาต่อเลยว่าตอนนั้นก็สงสัย ว่าคนสี่คนเนี่ยเราถามเขาว่าไปไหนกัน แต่แกก็เปิดบัญชีบอกว่าชื่อไม่มีในบัญชี ไอ้เรื่องนี้อาตมาบอกแล้วว่าตั้งแต่เป็นเด็ก มีนิสัยอยู่ว่าถ้าอะไรก็ตามถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงได้ จะยอมละไม่ได้เด็ดขาดต้องพยายามรู้ให้ได้ ในเมื่อเขาไม่ให้รู้เราก็ต้องรู้เป็นวิสัยเดิม นี่เป็นวิสัยนักค้นคว้าการค้นคว้าแบบนี้มีมาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา จึงไม่ใช่บวชตามประเพณี เพราะว่าสงสัยว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเทวดามีจริงผีมีจริงพรหมมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง แต่ว่าการก่อนบวชการไปนรกไปได้เป็นปกติ พอหลังจากการตายนี้เสร็จฟื้นคืนขึ้นมาก็ไปเที่ยวนรกได้ จุดที่มีความสงสัยก็คือว่าสวรรค์และเทวดานางฟ้าสวยขนาดไหนไม่รู้ พรหมเป็นยังไงไม่รู้เปรตอสุรกายเป็นยังไงไม่รู้รู้ได้อย่างเดียวคือสัตว์นรกหรือขุมนรก นี่ช่วงสงสัยเป็นอย่างนี้ฉะนั้นการบวช จึงตั้งใจว่าจะบวชมาเพื่อค้นคว้าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องหาสวรรค์ให้พบจะต้องหาพรหมโลกให้พบ ถ้าภายใน3 เดือนบวชยังเอาจริงไม่พบ ก็จะถือว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่เต็มด้วยความหลอกลวง เราก็ไม่ต้องการคบพระพุทธศาสนาต่อไป อันนี้นิสัยนี่มันเป็นนิสัยเดิมบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คำว่านิสัยนี่แก้ไม่ได้แต่ก็เป็นคุณใหญ่ ที่ไม่ใช่ดีแต่อ่านกระดาษที่เป็นเสือเบลานเปล่า อย่างท่านสุธรรมเถรไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ท่านสุธรรมเถรนั้นท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ว่าท่านทรงพระไตรปิฎก ตอนนั้นท่านก็ทรงทนงตน ว่าท่านเองนั้นดีกว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเสียอีก เพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก แต่ว่าไอ้ความสามารถก็สู้ไม่สู้อรหันต์พระโสดาบันก็ไม่ได้เพราะท่านเป็นผู้ยังไม่ได้ทรงฌานโลกี ต่อมาองค์สมเด็จพระจินสีเห็นว่าพระสุธรรมเถรท่านลงตนเกินไปมีมานะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ หวังจะให้ท่านปฏิบัติความดีให้รู้ว่าไอ้การรู้แต่เพียงตำราเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์ เวลาที่ท่านสุธรรมเถรเข้าไปหาท่าน ท่านก็เรียกว่าเอาไงขรัวเวลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาที่ท่านสุธรรมเถรลากลับท่านก็ถามว่าเอ้าขรัวใบลานเปล่ากลับแล้วหรือ คำว่าใบลานสมัยนั้นหนังสือเข้าจานลงที่ใบลาน เป็นอันว่าคนที่รู้ตำราดีเนี่ย สมเด็จพระจินสีหมายความว่าเป็นโมฆะบุรุษ ที่ปฏิบัติให้จิตเข้าถึงคุณธรรมไม่ได้ คำว่าโมฆะบุรุษหมายความบุรุษที่ไม่มีประโยชน์เหมือนกับคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ฉะนั้นพระสุธรรมเถรอยู่ในสมัยนั้นจบพระไตรปิฎกแล้วก็จบพระไตรปิฎกในสมัยพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย เป็นการจบที่ไม่มีการเลอะเลือนไม่มีการผิดจบแบบที่ถูกจริงๆแต่กำลังใจไม่ได้ฌานสมาบัติไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า พระพุทธเจ้ากล่าวว่าขรัวใบลานเปล่า แต่นี้ถ้าจะมาเวลานี้คนที่ถือแต่ตำราเฉยๆเรียนจบชั้นนั้นชั้นนี้เนี่ยจะเป็นขรัวใบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมเถรหรือไม่ อันนี้ก็ขอฝากไว้กับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทด้วย เรามาเล่าเรื่องของเราต่อไป ว่าเมื่อตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเขาไม่ตามใจเราเราสงสัย ก็คิดว่าอีตาเฒ่าหัวงูนี่ ไอ้ตาผู้นี้เนี่ยมันเป็นคนดีหรือคนบ้ากันแน่ นี่ไม่รู้ใครดีใครบ้านะ คนสี่คนบ้าหรือว่าคนคิดบ้า ยังไม่แน่ฟังกันต่อไป ไม่คิดในใจว่าเราถามอย่างหนึ่งแต่หมอก็ทำอย่างหนึ่ง ไอ้เรื่องการไม่ละความพยายามมันก็เกิดขึ้นว่าดีละพวกแกปกปิดฉัน ฉันก็มีมือมีเท้านี่มาแล้ว มาแล้วนะโยมนะ มาแล้วตัวนี้มาแล้ว เมื่อแกไม่ต้องการให้ฉันรู้ฉันจะต้องพยายามรู้ให้ได้ พวกแกจะเดินขบวนไปทางไหนกัน มันเป็นเรื่องของแก เมื่อแกเดินไปได้ฉันก็ไปได้ เท้ามันเป็นของฉัน ขยับร่างกายขยับไปขยับมาเหม็นมันไม่เหนื่อยมันไม่เมื่อยมันไม่ล้ามันเบาทุกอย่าง ลองก้าวเร็วก้าวช้าลองวิ่งไม่มีความรู้สึกเหนื่อยร่างกายมันเบาจริงๆเป็นอันก็ตัดสินใจ ว่าเอาไปไหนก็ไปกัน ในเมื่อเขาปิดเราเราจะต้องรู้ให้ได้ นี่เหมือนกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังพระเทศน์ ว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพรหมมีจริง และก็ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าถ้าปฏิบัติแบบนี้นะเป็นพระอริยะได้เป็นฌานสมาบัติได้ แต่ว่ามืดๆแบบสุขวิปัสสโก ถ้าอยากจะเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นนรกต้องเจริญกรรมฐานในด้านเตวิโช ถ้าอยากจะไปให้ได้จริงๆต้องเจริญในกรรมฐานในด้านอภิญญา ถ้าอยากจะมีความรู้รอบมีฤทธิ์ด้วยก็ต้องเจริญแบบปฏิสัมภิทัปโตปฏิสัมภิทาญาณ เมื่อเรารู้ว่าพระพุทธศาสนาให้แนะคำแนะนำวิธีสอนวิธีปฏิบัติไว้ ก็จงอย่าแบกแต่หนังสือเฉยๆแบบท่านสุธรรมเถร ต้องปฏิบัติตามให้มันเข้าถึงจุดของความเป็นจริง พยายามทำให้ได้แต่ว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ตั้งแต่เด็กนักเรียนอนุบาลถึงด็อกเตอร์ และตั้งแต่เด็กเล็กของชาวบ้านถึงคนแก่ ข้าราชการตั้งแต่พลน้อยถึงพลเอก ตัวอย่างก็คือพลเอกทวนทองสุวรรณทัต นี่ท่านทำกันได้แล้วก็คล่องแคล่วขนาดเป็นครูสอนคนในเรื่องของอภิญญาสมาบัติ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังพระท่านเทศมีความสงสัยนะ ว่าปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนในด้านวิชาสามอภิญญาและปฏิสัมภิทาญาณ เพื่อเห็นผีเห็นเทวดาและอาตมามีความมั่นใจ ว่าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่ท่านกบฏมาในพุทธศาสนาเวลานี้ ที่ท่านมีความรู้ดีเรียนจบมาแล้วหรือเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะ อาตมามีความมั่นใจว่าพระทุกท่านเนี่ยท่านทำได้ทุกองค์ ฉะนั้นหากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมีความประสงค์เรื่องนี้ก็ของไม่เป็นของไม่ยาก ไปขอศึกษากับท่านเถกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เพราะพระที่จะบวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้มีคติอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎข้อบังคับที่พระเจ้าทรงให้ปฏิบัติก็คือหนึ่งอธิศีลสิกขา ท่านจะทุกองค์ท่านก็ปฏิบัติศีลเคร่งครัดด้วยกันทุกองค์ อธิจิตสิกขา ท่านทรงฌานสมาบัติทุกคน อธิปัญญาสิกขาท่านเจริญวิปัสสนาญาณตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารทุกองค์ ในเมื่อทุกองค์ท่านทรงคุณธรรมแบบนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ไปถามเถอะไม่ว่าองค์ไหนท่านบอกได้ทุกองค์เพราะว่าท่านทำได้ ทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่ว่าพระที่บวชพรรษาเดียวบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ท่านเพิ่งเข้ามาใหม่จะเพิ่งไปกวนใจท่าน แต่เวลาที่ก้าวไปข้างหน้าสักพศเดียวก็ไม่แน่นัก เพราะว่าบรรดาเด็กๆและฆราวาส คือเด็กตั้งแต่อนุบาลถึงด็อกเตอร์ เด็กเล็กของชาวบ้านถึงคนแก่ ข้าราชการผู้น้อยถึงผู้ใหญ่ที่เป็นฆราวาสก็ทำได้กันเยอะ ถ้าท่านผู้นี้บวชเข้ามาเพียงแค่บวชมา1 นาทีก็ถามท่านได้เลย และก่อนที่ไม่บวชเขาก็บอกได้บางทีเราจะไม่แน่ใจ ฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่ใช่เป็นของหนักใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท อยากจะปฏิบัติเพื่อเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหม ไปถามพระทุกองค์อาตมาคิดว่าที่ท่านบวชเข้ามาแล้วท่านคงทำได้ทุกองค์เพราะตั้งใจจริง ถ้าคุยกันต่อไปเมื่อเขาเดินห่างไปประมาณสักครึ่งกิโลเมตร อาตมาก็สะกดรอยตามเข้าไป เขาเดินไปตามทางทิศเหนือ แต่ไปได้ไม่ไกลนัก เขาก็หักเข้าป่าไผ่ เขาก็เดินเข้ามาในป่าไผ่ ไอ้ป่าไผ่นี่มันเป็นทางเล็กๆ แต่ความจริงถ้าจะวัดก็ตามระยะทาง ระยะทางที่เดินไปตามปกติจะเห็นว่าไม่มีป่าเลย ในยามปกตินะ แต่เวลานั้นมันมีป่าได้ยังไงการเดินก็รู้สึกเดินไปเดียวเดียว แต่ว่าคิดตอนหลังว่าการเดินสมัยนั้นกายมันเบา มันคงจะเดินเร็วกว่าปกติ เวลานั้นถ้าเดินไปทางทิศเหนือถ้าจะไปถึงป่า เราก็ต้องใช้เวลากันไม่น้อยกว่า3 วัน มันถึงจะถึงป่า แต่ป่าที่มองเห็นก็ไม่ใช่ป่าที่เคยไปอีกไม่ทราบมันป่าอะไร ในไอ้ป่าที่ไปเป็นป่าไผ่ ในป่าไผ่มีทางเล็กๆเดินลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปตามทาง แล้วก็มีเขาต่ำๆขวางเป็นระยะระยะ ข้ามเขาลูกนี้แล้วข้ามลูกโน้นข้ามลูกโน้นแล้วก็ข้ามลูกนี้ ข้ามเขาไปประมาณ10 ลูก ในที่สุดก็ถึงเขาใหญ่แล้วก็สูงมาก มันยาวเพียงใดเนี่ยอาตมาไม่ทราบ แล้วมันยาวแล้วก็สูงมาก ประมาณไม่ได้ แต่คนที่เป็นหัวหน้าเขาขึ้นไปก่อน เมื่อเข้าถึงไปถึงยอดเขาก็กางบัญชีออกเพื่อตรวจผล หมายถึงว่าตรวจปริมาณคนของบุคคลที่ไปด้วย เมื่อขึ้นไปเขากางบัญชีแล้วก็นับ1 2 3 4 5แล้วบางทีก็เอาชื่อใน1ในก2ในข3นางคอเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นว่าครบคนสุดท้าย พอครบคนสุดท้ายเขาบอกครบพอดี พอบอกครบพอดีก็อาตมาก็พอดีโผล่กันเหมือนกันโผล่พอดี เป็นคนที่เกินไปหนึ่งคน พอโผล่ขึ้นไปรู้สึกว่าท่านทั้งสี่คน มีความรู้สึกว่าตกใจมาก ต่างคนต่างท่านก็ถามว่าพ่อหนูนี่มาทำไมหลาน ถ้าตามมาทำไมนี่ลุงบอกให้ขึ้นบ้านหลานไม่ได้ขึ้นหรอกหรือหมายท่านพูดสวย ก็บอกกับท่านว่าเมื่อลุงเพื่อผมถามคุณลุงนี่เขารับ ว่าคุณลุงไปไหนกัน แต่ทั้งสี่ลุงเนี่ยแทนที่จะตอบกับผมว่าลุงไปไหน แต่คุณลุงทั้งหมดก็กลับบอกว่าไม่มีชื่อในบัญชี แล้วก็จูงมือผมไปที่บันได ผมสงสัยว่านิสัยของผมเนี่ยมาถ้าสงสัยอะไรผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันรู้ให้ได้ แต่ในเมื่อคุณลุงทำให้ผมสงสัยผมก็ต้องเปลี่ยนความสงสัย เมื่อผมถามว่าลุงไปไหนลุงก็ไม่ยอมบอกผม ผมก็ต้องตามลุงมาดูให้มันหายสงสัย แล้วก็ถามท่านลุงว่าพวกนั้นเนี่ยเขาไปไหนกันครับ บรรดาท่านสี่ลุงได้ฟังแล้วก็พากันหัวเราะฟันขาวหมายได้ตัวดำหมี ตัวดำหมีแล้วก็ฟันขาวรู้สึกฟันขาวเป็นพิเศษมันก็มุกไปความดำมันขัด ท่านหัวเราะแล้วท่านก็พากันบอกว่าหลานรัก ลุงน่ะ ไปรับพวกนี้เข้ามาเอามาส่งนรก เฮ้ย ความจริงคนไปนรกนี่ก็ดีเหมือนกันนะญาติโยมพุทธบริษัท เราจะไปนรกเนี่ยต้องถือว่าเป็นแขกรับเชิญนะ ก็มีหน่วยกองเกียรติยศ4ท่านมารับไหมก็น่าไปนะโยมนะ ใครจะไปก็ตามใจวิธีไปไม่ยากหรอก คือละเมิดศีลห้าอกตัญญูไม่รู้คุณคนเรื่องเล็กๆขาดพรหมวิหารสี่มีอคติสี่ เท่านี้นะไปนรกสบายๆโยมไปสบาย ใครอยากจะไปอาตมาจะสนับสนุนนะไปได้ อาตมาได้เป็นคนตามใจคน ใครอยากจะไปเป็นสัตว์นรกอาตมาก็ช่วยถ้าไม่มีถ้าเขาไม่ช่วยแนะนำให้นะ อยากจะเป็นเปรตอยากจะเป็นอสุรกายอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานอาตมามีความรู้ ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนให้อาตมาจำได้ ใครอยากจะเกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมปณิพานพระพุทธเจ้าสอนไว้ก็ยังจำได้มีทางที่จะแนะนำได้แต่พาไปไม่ได้นะ ใครอยากจะไปนรกเราก็บอกอันนี้แนะนำง่ายหน่อยโยม เป็นวิชาที่เรียนไม่หนักรู้สึกแนะนำง่าย ถ้าอยากจะไปจากสวรรค์จากไปพรหมปณิพานเนี่ยรู้สึกหนักใจนิดๆเพราะว่าหนักใจนิดๆเกรงว่าญาติโยมจะปฏิบัติยากเอางี้ดีกว่า เป็นว่าอยากจะไปสวรรค์ไปพรหมแล้วก็ไปนิพพาน ก็ไปถามท่านผู้คงเรียนที่ได้ท่านเป็นมหาปริญญา ได้ปริญญาเป็นพระครูเป็นพระราชาคณะเป็นสมเด็จ ท่านผู้นี้ถ้ามีความรู้สูงท่านสอนไปได้ แต่ว่าใครอยากจะไปนรกมหาอาตมาก็แล้วกันอาตมาคล่องวิชานี้ คุยกันต่อไป เป็นอนุมาก็บอกว่าถ้าลุงไปรับพวกนั้นเข้ามาส่งนรกโอ้พอฟังแล้วก็น่าสนใจ อยากจะรู้มันนานว่าไอ้นรกเนี่ยมันเป็นยังไง อยากจะเห็นคนแก่เล่าให้ฟังพระเล่าให้ฟัง ตอนนี้แฟนสิบอกจะว่าเลวนะจะว่าเลว ก็ไม่เชิง คนที่จะลงนรกเนี่ยก็มีเกียรติมีเทวดามารับในตามหนังสือนะเมื่อกี้อ่านอาตมาพูดนอกหนังสือ มันก็จริงก็ไม่เลวจริงๆมีเกียรติมากใครๆก็อยากจะไปใครไม่อยากจะไปก็ได้เชิญตามสบายนี่ตามหนังสือ แต่ได้ว่าลูกแกะ หมายถึงอาตมาเอง จะไม่ขอร่วมทางไปด้วยแต่ใครไปจะช่วยแนะนำทางให้ ต่อมาก็จะได้ถามคุณลุงว่า คนที่คุณลุงเอามาส่งนรกเนี่ย เขาทำความผิดอะไรครับ คุณลุงที่เป็นหัวหน้าก็บอกว่าคนที่คนนี้ คือคนพวกนี้นะ ในก่อนที่เขาจะไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเคยถูกลงโทษในนรกมาแล้ว ครั้นเมื่อหมดโทษเขาก็มีโอกาสไปเกิด ไอ้การไปเกิดเนี่ยก็มีความประสงค์ให้เขาไปทำความดีต่อ แต่ว่าคนผู้นี้ก็กลับทะนงตนไม่สร้างความดีหนึ่งชอบการฆ่าสัตว์บ้าง สองชอบการลักทรัพย์บ้าง สามชอบการประพฤติผิดในกามบ้าง สี่ชอบโกหกบ้าง แล้วก็ห้าชอบดื่มสุรามีอะไรบ้าง แล้วก็หกก็มักจะเป็นคนมีความอกตัญญูไม่รู้คุณคนบ้าง เจ็ดเป็นผู้ใหญ่ไม่ทรงอยู่ในคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่ คือไม่ทรงพรหมวิหารสี่มีอคติสี่บ้าง อย่างนี้เป็นต้นหลานอาการที่จะต้องมานรกมันหลายอย่างด้วยกัน แต่ว่าในฐานะที่เขาเลวมาแล้ว แล้วก็พ้นความเลวมาทำความเลวต่อ นี่เป็นว่าเขาไม่เข็ดหลาบในด้านของความเลว ก็ต้องเอามาอบรมสั่งสอนให้เขาเกิดความเข้าใจโอ้โหวิธีอบรมนี่เพราะดีมาก อ่านหนังสือต่อไปท่านบอกว่า เพราะว่าพวกนี้ไม่เคารพศีล ไม่เคารพศีลธรรมขาดความเมตตาปราณี เมื่อทำชั่วอีกเขาก็ต้องนำลงมาลงโทษอีก เป็นการสั่งสอนเพื่อความผิดหลาบ ว่าแล้วท่านก็ชี้ให้ดูทางด้านทิศเหนือ ไอ้ด้านทิศเหนือนี้ต้องลงไปจากเขาก่อน จึงจะถึงผืนแผ่นดินใหญ่ ความจริงนรกไม่ได้อยู่ติดดินตามที่เราคิดและเราพูดกัน มันมีพิภพต่างหากจากของประชาพิภพของมนุษย์คือมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งต่างหาก ไม่ใช่ว่านรกแล้วก็ลงไปใต้ดินไม่ใช่อย่างนั้นมันคนละโลก และก็เป็นโลกที่มีเป็นโลกที่ใหญ่มากใหญ่กว่าโลกมนุษย์ไม่รู้เท่าไหร่ ไอ้โลกมนุษย์นี่รู้สึกว่าจะเป็นจุดหนึ่งเล็กๆของโลกของนรกนั่นเอง เป็นเพียง ขุมหนึ่งในยมโลกนรก ก็ใหญ่กว่าโลกมนุษย์มาก เมื่อท่านชี้ให้ดู ก็มองตามลงไปเห็นผืนแผ่นดินใหญ่ ใหญ่โตกว้างขวางยังมีที่ว่างอีกมากโอ้โห นี่ใครๆจะไปปลูกบ้านที่นั่นก็ได้นะแต่หาซื้อที่ยาก ก็ว่าอย่างนั้นตามสื่อว่างั้นนะ ที่นั่นเขาแจกฟรี คนที่ไม่อยากไปเขาก็ยังมารับให้ลงไปนี่หมายความ ทำความชั่วแล้วไม่อยากไป แต่ว่าคนที่นั่นก็ใจดีที่ก็ไม่ต้องเช่าที่ก็ไม่ต้องซื้อฮะ บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ปรึกษาหารือไฟก็ไม่ได้สรรพาวุธก็สับฟันได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังกายอย่างใดเลยดีมากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ ดังนั้นญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังใครอยากจะไปก็เชิญนะตามสบาย เอาคุยกันต่อไปว่าท่านแสดงว่าที่ที่ไอ้ที่บริเวณนั้นมีความกว้างมาก และก็ มีความต้องการคนเยอะด้วยสิ เป็นการต้องการของคนหรือว่า นักจัดสรรที่จะไปจับจองจัดสรรบ้างก็คงจะดีเหมือนกัน แต่ความจริงเวลานี้ไม่ต้องจัดเขาจัดไว้ให้แล้วนะ เพราะเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษดื่มสุรากับกาเมปาณาติบาต บัญชีเขาเต็มจ้ะ บัญชีเขาเยอะเคยไปถามไม่เห็นต้นงิ้วเขาแล้ว เห็นคนกับต้นงิ้วมันพอดีพอดีกันเดินขึ้นคู่กันแม้น่ารัก หญิงหนึ่งชายหนึ่งไม่มีใครมาคนพร่ำพรอดกอดรัก ทอดรักกันบนต้นงิ้วสบายๆไม่มีใครรบกวน แต่เวทีพร่ำพรอดของท่านน่ะโอ้โห พร่ำพรอดแบบเลือดไหลโสมไม่เอาอะ เชิญตามสบายใครต้องการ ก็ไปถามนายนิรยาบาลบอกว่าไอ้ต้นงิ้วของคุณเนี่ย มันพอดีกับคนที่ลงมา เวลานี้คนมีโทษกาเมสุมิจฉาจารกันมาก ดื่นดาดถ้าเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยคุณปลูกทันเลย นายนิรยาบาลท่านก็ยิ้มแต่บอกไม่เป็นไรหรอกหลาน ไม่เป็นไรที่นี่ต้นไม้ทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติ มันเป็นของคู่บุญบารมีกับคนที่เขาทำความชั่วในด้านกาเมสุมิจฉาจาร ฉะนั้นเมื่อบุคคลผู้นี้ตายลงมาเมื่อไหร่ไอ้ต้นงิ้ว มันก็เกิดขึ้นรับรองพอๆกับคนที่มาไม่ต้องห่วง ดีเหมือนกันไอ้บ้านแกเนี่ยไม่ต้องปลูก เป็นอนุวาตกันตามหนังสือต่อไปเนี่ยมันออกนอกหนังสือไปนิดนะแต่ของจริงนะ แล้วก็มองลงไปในที่เห็น ลองมองลงไปเห็นที่ทั้งที่มีอาคารสามหลังอ๋อ บริเวณกว้างขวางใหญ่โตมาก แต่ว่าปรากฏว่ามีอาคารสามหลังอยู่จุดหนึ่งนะคือจุดหนึ่งนี่มันมีอาคารสามหลัง แล้วก็มองเลยจุดนั้นไปทางด้านเหนือ จะเห็นแบบอาคารสวยงามหลายหลัง แต่ว่าเป็นสภาพของวิมาน แต่อาคารสามหลังที่เห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้ตาและเป็นบริเวณกว้าง เป็นที่ ที่อะไรล่ะเป็นที่วิพิพากษา แล้วรอบๆในลานกว้างข้างด้านหน้ามีคนยืนอยู่ทางด้านซ้าย จากที่มองลงไปยืนอยู่แล้ว มองคนในความจริงมันไม่เป็นพันหรอกนะ ไม่รู้ว่าจะนับยังไงก็คิดว่าจะคนจะนับเป็นหมื่นหรือเป็นแสนคน ตามหนังสือบอกว่าเป็นพันคนในความจริงไม่ใช่ มีคนตัวโตๆนะ คนธรรมดายืนอยู่ แล้วก็มีตัวโตขนาดตะลุง แต่ว่าหน้าตานี่โอ้โหก็ยู่ยี่ยุ่งยิ่ง ตัวท่าทางแกบูดบึ้งไม่เหมือนลุงสี่คน ลุงสี่คนเนี่ยท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มรู้สึกว่าท่านตาใจท่านดี แต่ว่าอีตาพวกทะมึงถึงถือหอกมั่งถือเงามั่งถือกระบองเหล็กใหญ่เป็นไฟบ้าง แกยืนคมคุณคมอยู่เป็นหมู่หมู่เยอะแยะ แกยืนถือหอกหน้าทะมึงถึงแสดงว่าการควบคุมนั้น การเป็นผู้ควบคุมพวกนั้นเนี่ยมากมาย อาคารจำนวนสามหลังหลังกลางลึกเข้าไปเป็นหลังใหญ่สุด มีคนเข้าออกไม่ขาดสาย คนเข้ามีพวกตาตัวโตๆดำๆเนี่ยก็นำเข้าไปทีละกลุ่ม แล้วก็มีพวกที่สวนออกมา มีพวกตัวโตๆดำหน้า พอออกมาแล้วนะจากอาคาร ก็เดินเลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายที่จะออกมานี่นะ ออกมาหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออก เรื่องทิศนี่เพียงเทียบในเมืองมนุษย์เท่านั้นนะ สำหรับของเขามีทิศหรือเปล่าก็ไม่ทราบ สำหรับเมืองนรกก็ดีเมืองสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีนี่หรือนิพพาน เขาไม่มีพระอาทิตย์เป็นเครื่องวัดทางเทียนทิศทางอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัท แม่กำลังจะสนุกเชียวนะ มองเวลาในการที่เดินเร็วจริงๆเอาอีกนิดหนึ่ง เมื่อเห็นคนเข้านอกออกในก็นึกสงสัยว่า พวกนี้เนี่ยเขา ไปไหนกันนะเดี๋ยวหาไม่พบซะแล้วนะ คนพวกนั้นเขาไปบ้านหลังไหนไปบ้านหลังนั้นทำไมสงสัยนะ สงสัยว่าคนที่มาเนี่ยมายืนอยู่ข้างนอกคอยหน้าซีดหน้าเสียว สำหรับพี่แกทั้งหลายก็หน้าบึ้งขึงจอไม่ยิ้ม แล้วก็สงสัยเขาเข้าเขาออกกันทำไมบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เขาแยกเข้าเขาจะออกกันทำไมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเสียแล้วนะ แต่เรื่องของเราวันนี้มันก็หมดเวลานี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เอาไว้คุยกันวันหน้าดีกว่านะวันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี